าเจ้าหาวว่าชื่อโทมัสเแต่ว่าจะบอกว่าผมมีชื่อจีนแล้วเฮ้ยชื่อว่าอะไรฮะพอตั้งให้บอกผมได้ไหมบอกได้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 ใช่ไหมครับถามใครล่ะคุณพ่อไม่อยู่ถามต้องตอบพี่แทนเอาเลยครับว่าชื่อจิงซิงไคซึ่งคนรู้หมดเลยใช่ไหมล่ะแปลว่าอะไรเอาเราชื่อจีนน้องกล้องอ่ะกล้องชื่อว่า จูจุงยงครับผมเฮ้ยแปลว่าอะไรฮะจำจำไม่ได้เหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปถามแล้วเดี๋ยวไปหาความหมายเดี๋ยวไปหาความหมายตั้งมาก่อนเดี๋ยวไปหาความหมายอันนี้มีตั้งแต่พี่ลูกฟ้าเป็นคนแซ่บแเป็นคนแซ่บแอะไรนะฮะพี่โทล่ะแซ่บแล้วว่ะ แต่ความจริงแล้วคือพี่โทแซ่บรอได้ครัรอได้บอกกันหน่อยสิถ้ารู้นคือว่ารุ่งนี้เนี่ยจะมีจะมีอ EP ใช่แล้วครับ EP ไม่ใช่มีอีกอันหนึ่งด้วยอ๋อนอกจาก EP 10แล้วมีอะไรอีกพรุ่งนี้จะลงรายละเอียดของ s น i n a l EP อาจจะขมหน่อยค่ตองจะช็ใช้อย่างสายอันไหนที่ว่าหวานแล้วก็หวานกว่าอันไหนที่คิดว่าเผ็ดแล้ว น้องๆทำเต็มที่จริงๆพรุ่งนี้ประกาศแล้วใช่ไหมใช่ครับขอบอุญพรให้ทุกคนค่ะ Thank you.